แม้ว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 กำหนดให้รัฐต้องคุ้มครองและให้การศึกษาแก่เด็กและเยาวชนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีเด็กด้อยโอกาสกว่า 3 ล้านคนในประเทศไทยที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตอันเนื่องมาจากความยากจน ความพิการ และความทุรกันดารของภูมิลำเนา จากการสำรวจของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติในปี 2555 พบว่า 1 ใน 5 ของเด็กและเยาวชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นผู้พิการทางร่างกายและทางการเรียนรู้ แต่มีเพียง 1 ใน 3 ของเด็กพิการเหล่านี้เท่านั้น ที่สามารถเข้าถึงบริการพื้นฐานที่จำเป็นต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสบเมย แม่สะเรียง และแม่ลาน้อย ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีแนวเขาคั่นขวางเป็นแนวยาวจากตอนเหนือ ชาวบ้านส่วนมากเป็นชาวเขาที่มีฐานะยากจนมาก หมู่บ้านส่วนใหญ่ตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอ ต้องใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมง หรือเป็นวัน จึงยังมีเด็กอีกจำนวนกว่า 600 คน ที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพชีวิตในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
การให้โอกาสชีวิตคน นะคะมันเป็นวัยทองวัยโอกาสที่เราจะสร้างคนให้เป็นคนน่ะ มันต้องใช้เวลานาน ความสุขที่มันเกิดขึ้นจากใจที่เราทำก็จะเลยทำให้เห็นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นก็ นั่นไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคสำหรับการทำงานให้กับเด็กพิเศษของเรา
นี่เป็นอีกวันหนึ่งที่ครูจงจิตชัยวงศ์หรือครูต้อยเดินทางเป็นระยะเวลากว่า 4 ชั่วโมง เพื่อเข้าเยี่ยมน้องกาวาและเด็กๆในหมู่บ้าน เพื่อติดตามพัฒนาการของน้องๆ หลังจากเข้ารับการดูแลจากศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดแม่ฮ่องสอน
แล้วคนชั่วโมงชั่วโมงจะแฮละแบบ
นึกว่าไม่มาแล้วว่ารอนาน
อ๋อมาค่ะสัญญากันไว้ต้องมา ไป
เด็กในศูนย์ของเราจะมีทั้งหมด 300 กว่าคน แต่ว่าใน 100% นั้นจะมีเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย 60% จะเป็นส่วนใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราค่ะ จากสภาพที่คุณต้อยมาเจอน้องในวันแรกเนี่ยคือน้องจะนอนอย่างเดียว นั่งก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะคะ ด้วยความร่วมมือของผู้ปกครองที่ในการฝึกแม่ด้วย ในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจที่แม่ที่จะต้องการที่จะให้ลูกพัฒนา ตอนนี้ น้องสามารถที่จะนั่งได้ด้วยตัวเอง น้องสามารถที่จะพยายามที่จะลุกขึ้นยืนได้ แล้วก็ตอนนี้คือจะฝึกเดินตรงนี้ได้นะคะ ตรงนั้นมันเป็นแรงจูงใจให้กับผู้ปกครองว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราให้โอกาสเราให้เวลาลูกเราฝึกลูกเนี่ยเด็กสามารถที่จะพัฒนาได้ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองที่ต้องการ ที่เชื่อมั่นครูว่าลูกต้องพัฒนา เราก็โอเคแล้วค่ะ
Vekon ma he mu ad mu vekon ahead banya bataku ikini mo.
นะคะ แกก็บอกว่าเด็ก น้องเนี่ยยังเดินไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้แกก็รู้สึกดีใจเพราะว่าพัฒนาการลูกดีขึ้นทุกอย่างเนี่ยค่ะ
ไปแต่แม่ลูกไม่ได้ไปใช่ไหมไปลูกอ๋อ
ไปทั้งสองสิเพราะว่าอันนี้คุณครูก็จะนี่ไปเข้าโรงเรียนด้วยนี่ก็จะต้องไปฝึกเพราะว่าจะให้นักกายภาพเขาดูด้วย
ทั้งสอง อ่า อ่า
นะแล้วแม่ก็ไปฝึกอาชีพนั้นลูกก็จะอยู่เราต้องการที่จะเห็นความก้าวหน้าของเด็กต้องการที่จะเห็นพัฒนาโอกาสพัฒนาของเด็กถ้าเราทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นจากนอนก็คือลุกมานั่งได้แล้วต่อไปข้างหน้าก็คือสามารถที่จะเดินยืนได้แล้วต่อไปคือเดินได้นั่นคือโอกาสทองชีวิตของเขาแล้วเราเป็นครูเราจะนิ่งเฉยได้ยังไง
เราต้องการ
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะแต่ว่า พอเรามาเห็น การต้อนรับของผู้ปกครอง รอยยิ้มของเด็ก อันนั้นคือกำลังใจ
จากการที่สสคได้ลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อศึกษาปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราพบว่าแม้ในปัจจุบันเนี่ยเด็กกว่า 90% แล้วนะครับที่เกิดในโรงพยาบาลและได้รับการทำคลอดที่ถูกสุขลักษณะแต่เด็กเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กพิการและด้อยโอกาสเนี่ยมักจะได้รับการดูแลทางสุขภาพเพียงแค่ในช่วง 0-2 ปีแรกเท่านั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเขาเดินทางกลับไปตามภูมิลำเนา กับครอบครัวโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเด็กส่วนใหญ่มักไม่ได้รับการ ดูแลอย่างต่อเนื่องไม่ได้กลับมาที่โรงพยาบาลนักกายภาพบำบัดเองก็ไม่สามารถเดินทางขึ้นไปให้บริการได้อย่างต่อเนื่องจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยมักไม่ได้มีการพัฒนา ทักษะทางชีวิตและทักษะทางการเรียนรู้ ได้อย่างเหมาะสมจึงเป็นให้สาเหตุหลักที่ทำให้เขาขาดโอกาสทางการศึกษาในที่สุดเมื่อถึงวัยเรียนตอนเขาอายุ 6 ขวบ นี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สสค ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนเรศวรและศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศึกษา แนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างเป็นระบบจึงเป็นที่มาของการตั้งศูนย์ การเรียนรู้เพื่อเด็กพิการและด้อยโอกาสที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีวัตถุประสงค์หลัก3ประการครับคือ 1. หาแนวทางในการเข้าถึงตัวเด็กเหล่านี้ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารได้อย่างทันเวลา และเมื่อเราเข้าถึงตัวของเขาแล้ว เราจะดูแลและพัฒนา ศักยภาพทางการเรียนรู้และทักษะชีวิตของพวกเขาอย่างไร ให้มีความพร้อมที่จะได้รับการส่งต่อเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ เมื่อถึงอายุ วัยเรียน เราจะมีระบบการบริหารจัดการและงบประมาณอย่างไร เพื่อที่จะให้ระบบนี้มีความยั่งยืนและมีประสิทธิภาพต่อไป ศาสตราจารย์นายแพทย์สุภสิทธิ์ พนารุโนไทย ผู้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการออกแบบระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ได้ให้เกียรติมาเป็นผู้อำนวยการชุดโครงการนี้ เพื่อที่จะออกแบบระบบหลักประกันโอกาสทางการศึกษา ให้แก่เด็กไทย ไม่ใช่เฉพาะในแม่ฮ่องสอนอย่างเดียว แต่เด็กไทยทุกๆคนทั่วประเทศต่อไปในอนาคตครับ
งานวิจัยนี้ศูนย์วิจัยและติดตามความเป็นธรรมทางสุขภาพนะครับก็ร่วมมือกับทางสสค.ในการตอบโจทย์ในภาพใหญ่ของประเทศเราว่าเด็กด้อยโอกาสทั้งหมด 14 กลุ่มเนี่ยเราในฐานะที่เป็น ชุมชนที่ดีหรือว่าเป็นประเทศที่ดีที่จะดูแลเด็กไม่ให้ตกหล่นเนี่ยนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่ท้าทายมากๆเพราะว่ามีความท้าทายทางด้านภูมิศาสตร์การเดินทางอะไรต่างๆนอกจากนั้นเนี่ย บุคลากรในการที่จะให้บริการก็ยังมีค่อนข้างจะจำกัดเนี่ยนะแต่ว่าความจุดเด่นของแม่ฮ่องสอนก็คือมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยกันแก้ปัญหาของเด็กแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะว่ามีความจำเป็นที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเราจะต้องดูแลเรื่องการศึกษาเราจะต้องช่วยในเรื่องของการเดินทางหรือว่าที่อยู่ที่ปลอดภัยนะครับสำหรับเด็กกลุ่มต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นชุดสิทธิประโยชน์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างมีต้นทุนในการดูแลเท่าไหร่ เป็นสิ่งที่รัฐบาลหรือว่าสังคมควรที่จะช่วยกันดูแลเนี่ยเราจะจัดหาเงินมาจากไหนจะจัดหาเงินเท่าไหร่นะแล้วก็จะมีใครเป็นผู้ ดูแลใครจะเป็นผู้ให้บริการ ครับก็ สำหรับการเก็บข้อมูลเรื่องต้นทุนนี้ก็น่าจะใช้ระยะเวลาสักประมาณ3เดือน6เดือนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เห็นชัดว่ากิจกรรมที่เราให้ในช่วงระยะเวลายาวอย่างเช่น6เดือนเนี่ย จะเป็นต้นทุนสักเท่าไหร่นอกจากนั้นเราอาจจะดูด้วยว่าพัฒนาการของเด็กเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่าซึ่งก็น่าจะต้องมีการ เตรียม กลไกเตรียมองค์กรเตรียมโครงสร้างอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างทางด้านข้อมูลข่าวสารที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นโครงสร้างทางคนเนี่ยนะก็คือว่าผู้ให้บริการที่มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญ นะแล้วก็การส่งต่อระหว่างกันนะ เพราะฉะนั้น ความสำเร็จที่เกิดจากที่แม่ฮ่องสอนความท้าทายต่างๆเนี่ยเรื่องต้นทุนที่สูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับบุคลากรที่มีจำกัดเนี่ยถ้าไปจังหวัดอื่นเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ดีกว่าสามารถที่จะนำบทเรียนจากที่ที่ยากๆเนี่ยนะครับแล้วก็ไปพัฒนาต่อน่าจะไม่ยากนักที่จะไปต่อยอดแล้วก็เป็นนโยบายระดับประเทศได้นะครับ
จะเห็นว่าศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรานะคะจะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง แต่ว่าทีนี้บทบาทหน้าที่เราจะต้องดูแลรับผิดชอบเด็กพิการทั้งหมด 7 อำเภอนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กที่อยู่ในสายของอำเภอแม่สะเรียง แม่ลาน้อย สบเมยเนี่ยก็จะขาดการที่จะได้รับการดูแลติดต่ออย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องการทำงานตรงนี้นะคะ ก็จะมีอันดับแรกเลยก็จะมี องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ แล้วก็จะมีโรงพยาบาลแม่สะเรียงที่ให้ความกรุณาให้นักกิจกรรมบำบัดและนักกายภาพบำบัดเข้ามาช่วยดูแลและประเมินเด็ก
ค่ะการที่จะไปเยี่ยมให้ต่อเนื่องเนี้ยค่ะจะเป็นไปยากแต่ว่าพอน้องมารวมกันอยู่ที่ศูนย์เนี่ยค่ะก็คือเราก็จะได้มาทุกอาทิตย์ซึ่งน้องแต่ละคนก็บางอาทิตย์อาจจะไม่ได้มาค่ะแต่ว่าถามว่าในเรื่องของความต่อเนื่องมากกว่าก่อนที่ไม่มีศูนย์นี้จัดตั้งขึ้นเนี้ยค่ะ
นอกจากนี้ทางศูนย์ยังได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 33 ที่เข้ามาร่วมงานในส่วนสำคัญอย่างยิ่งคือ การรับช่วงดูแลเด็กพิการวัยเรียน เพื่อเข้าเรียนร่วมกับเด็กปกติจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และกำลังดำเนินการสนับสนุนให้โรงเรียนอื่นๆ ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนตอนใต้เข้าร่วมโครงการในอนาคต
ทางศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ได้ส่งต่อเด็กที่มีความบกพร่องให้มาเรียนในโรงเรียนไทยรัฐเป็นห้องเรียนคู่ขนาน จะมีครูการศึกษาพิเศษ มาเป็นครูสอน ปัจจุบันเรามีเด็กอยู่ 14 คน และมีครูผู้สอน 2 คน เป้าหมายคือต้องการให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่เป็นภาระให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองและสังคม ให้เขาสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข
การจัดตั้งศูนย์ได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งจากโครงการวิจัยเพื่อทดลองนำร่องปฏิบัติการในระยะสั้นเท่านั้น แต่ต่อมาศูนย์ได้รับแรงหนุนจากนายอำเภอสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ในการประสานงานกับอบต.ในเขตอำเภอแม่สะเรียง เพื่อจัดหาสถานที่และงบประมาณเพิ่มเติมให้สามารถดำเนินการต่อได้หลังโครงการวิจัยสิ้นสุดลง
ในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยตอนนี้ทางอำเภอกับทางท้องถิ่น และอำเภอใกล้เคียงก็ร่วมกันแล้ว การประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การเริ่มอย่างเดียว มันต้องมีความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องนี่สำคัญและความต่อเนื่องที่สำคัญที่สุดคือความต่อเนื่องในด้านงบประมาณ ในเมื่อ เด็กด้อยโอกาสเนี่ยเป็นเด็กในพื้นที่ เพราะฉะนั้น ในการที่เขามาสนับสนุนเนี่ยคงไปสนับสนุนในทุกตำบลไม่ได้น่าจะมีสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยเห็นว่ามีอบต.แม่เหาะก็ได้ริเริ่มที่จะให้งบประมาณแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในปีต่อไปก็จะพยายามสนับสนุนให้เขาได้ริเริ่มแล้วก็ให้งบประมาณต่อไป เพราะการที่จะพัฒนาเด็กคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ทำในปีเดียวแล้วก็การที่จะพัฒนาเด็กด้วยโอกาสที่มีเยอะมากในประเทศไทยเนี่ยต้องขอความร่วมมือทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐหรือภาคท้องถิ่นหรือส่วนภูมิภาคต้องร่วมกันเราจึงจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ครับ
เนื่องจากว่าของตำบลแม่เหาะเราก็มีเด็กที่ด้อยโอกาสเยอะนะครับ แล้วการเข้ามามีส่วนร่วมที่จะพัฒนาเด็กเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเด็กก็เป็นคนในพื้นที่ของบ้านเรา และถ้าถามว่าเด็กถึงแม้จะด้อยโอกาสไม่ด้อยโอกาสนะถ้าถามว่ามันก็มีชีวิตเนาะมีชีวิตความเป็นคน เหมือนกัน เด็กที่ด้อยโอกาสเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูแลเขาส่งเสริมเขา ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะแบ่งเบาภาระให้กับ ผู้ปกครองหรือว่า สังคมได้อีกทางหนึ่งนะครับ
จากการทำงาน 3 เดือนที่ผ่านมาของศูนย์การเรียนรู้เพื่อเด็กพิการและด้อยโอกาส ในอำเภอแม่สะเรียงเนี่ยเราพบว่าแท้ที่จริงแล้ว ถ้าเราต้องการที่จะสร้างหลักประกันโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กทุกๆคน หลักประกันเนี่ยไม่ใช่ตัวศูนย์ ไม่ใช่ตัวงบประมาณไม่ใช่อาคารสถานที่ไม่ใช่สื่อการเรียนรู้ของเด็ก แต่หลักประกันโอกาสทางการศึกษาที่แท้จริงคือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่เอาเด็กเป็นตัวตั้ง และร่วมกันระดมทรัพยากร ระดมงบประมาณ ระดมบุคลากร มาช่วยให้เด็กเหล่านี้เนี่ยมีอนาคตที่ดีขึ้น มีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืน ศูนย์นี้ยังเป็นการทำงานในเชิงตั้งรับอยู่ ยังไม่ได้เป็นการทำงานเชิงระบบอย่างแท้จริง แต่โจทย์ที่ท้าทายต่อไปในอนาคตของการสร้างหลักประกันโอกาสทางการศึกษาให้แก่ประเทศไทยก็คือ เราจะมีการจัดการเชิงระบบอย่างไร สสค.จะนำเอาผลการวิจัยที่ได้จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้ไปขบคิดและไปหาแนวทางขยายผลต่อไปในอนาคต เพื่อรอยยิ้มของผู้ปกครองและรอยยิ้มของเด็กๆน้อยๆเหล่านี้ในจังหวัดอื่นๆต่อไป เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วน และเราจะได้มีโอกาสเห็นสังคมไทยที่จะเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ที่มีหลักประกันโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไปครับ